เขาใหญ่ทั้งทีมาเขาใหญ่ทั้งทีต้องผัด
โคราช มีเซเลบด้วย
ผัดหมี่ โคราชนี่ฮะ น่ากินดี
น่ากินน่ากิน
เหมือนกันให้ไปออกกำลังกายหรือไม่ยอมไปออก
ทริปนี้มาออกรอบ ที่ Toscana Valley นะครับ เป็นสนามกอล์ฟที่ สวยงามมาก ที่เขาใหญ่นะครับ นี่ออกมาสไตล์ เป็นที่พักสไตล์อิตาเลียนนะครับ อากาศกำลังดีเลยทีเดียวนะฮะ นี่อากาศอยู่ประมาณยี่สิบสามองศาเอง แปลว่าเขาใหญ่จะเข้าหน้าหนาวแล้ว นี่เป็นคลับเฮาส์ นี่เป็นคลับเฮาส์นะครับ เดินทะลุ เนี่ยเป็นโมเดล ของทอส กาน่า นี่เป็นลักษณะ ที่พัก เดินออกมาด้านหลัง เขา ล้อมรอบนะครับ เขารอบรอบสวยงาม แล้วก็เป็นสนามกอล์ฟ ที่โอบล้อมด้วยภูเขา เนี่ยคือสระว่ายน้ำ ทอสคาน่าเขาใหญ่ สองห้าห้า ว้าวมาก สองพาห้ายาว อัพหนึ่ง ห้าร้อย เอาแล้วครับ สนามมูวินพริก เอ่อ สนามไมโอโซน ออกรอบวันนี้ อยู่เขาใหญ่อีกเช่นเดียวกันครับ เป็นสนามหนึ่งที่กำลังสร้างขึ้นมาไม่นาน
ต้องเป็นไรมันไม่ยอมมาเดิน ไม่ทำงานทำการ อะไรธุระตลอดที่มาที่ไหนธุระธุระไม่เคยได้เจอเลย
นี่ครับบรรยากาศเนี่ย อากาศเย็นสบายดี ว้าวออกรบอีกแล้ว
สร้างบ้านไว้ตรงกลางสนามกอล์ฟจะล้อมรอบเลยตีรอบ
เลยครับ
บ้าน เป็น
เท่ดี
มาก
เนี่ย สนามกอล์ฟไมโอโซนนะครับ สร้างบ้านล้อมรอบสนามกอล์ฟ อากาศดีมากวันนี้
แยกก่อนนะครับ
เชิ
นะผู้นำครับชาวบ้านครับ
ญ เจ้าบ้านเจ้าบ้านสนามหลังบ้าน
เราบอกดี ใส่บอก
พาอะไรครับเนี่ย
ภาษีครับ
โอเค ทำไมมันยาวจัง
ใช่ครับพี่ นี่เราทีมเดียวกันนะ คนละทีมคนละทีมใช่
โอ้โห วิวสวยนะครับ อ้าวหลุมสุดสวยของทอสกาน่านะครับ ตรงนี้มีหอเอนด้วย เป็นพาสี่นะครับ พาสี่ที่ตีจาก เดินเขาไกลนู่นมาพักอยู่ตรงกลาง
โอ้น้ำหนักเป๊ะ
น้ำหนักเป๊ะ ทอสกาน่า ทอสกาน่าเขาใหญ่วิวสวย ตอนเย็นเย็น เหมาะสำหรับ พักผ่อน ตอนมาลองวีเอ็นแบบนี้นะครับ เป็นบ้านพักสไตล์ยุโรป โมโหหิวอ่ะ
เออ
พวกโมโหหิวอ่ะ
ทีมเรา ชนะยากนะ
ว่า
ล้วนอาร์ตเมา
นี่อะไรอ่ะ แซลมอน
วันไหนที่จะบอกว่าอาร์ตเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้กินรีเจนซี่นะ
อาร์ตเมาทีม
อาร์ตกินเบียร์เปล่าวันเนี้ย
กินไปสองสองป๋องครับ
สองป๋องต่อตีนะ
ได้ได้
แตงโมปั่นครับ
แตงโมปัด
ใครสั่งแตงโมปั่น
นี่อะไรอ่ะ
ปาม่าแฮม
เออได้
Parma ham
ไม่น้อย
ใช่ไหมครับ
ไม่มีใครกินเลยเหรอ
ทำไมสั่งมาที่เดียวอันเนี้ยป่ะ
ไม่ผมว่าจะสั่งมากินกับไวน์ไง
เออได้เลยนี่แหละของพี่
ได้เลยโอเค
อุ้ยระวัง
Parma ham
กี่ไก่เนี่ย
อ้าวช้อน
อ่า เอาเบียร์เบียร์ไม่ได้เบียร์
ช้อน
ขออนุญาตขออนุญาตด้วยขออนุญาตด้วย
อ่า
ขออนุญาตด้วยก่อนเบิร์ต
ครับพี่ครับ
เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะมือพี่